สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้าวันนี้ยายกบจะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยๆหน้าบังกะโลเนาะเพื่อนๆจ้ามีดอกไม้หลากหลายชนิดพี่น้อง อันนี้คือดอกชบา นั่นต้นอะไรบ่รู้พี่น้องจ๋าเป็นสงสัยเป็นไม้ประดับที่ใช้ใบประดับเนาะพี่น้องเนาะ ใบสวยงาม อันนี้คือดอกชบาเพื่อนๆมีหลากหลายเนาะเจ้าของบังกะโลเพิ่นปลูกไว้เพื่อนๆนี่ก็จะเป็นดอกยี่สุนสีชมพูสวยๆพี่น้อง วันนี้อากาศบ่แดดพี่น้องจ๋าวันนี้อากาศบ่แดดยายกบก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวยๆกันเนาะเพื่อนๆเนาะ มาเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชม มีหลากหลายต้นไม้ นี่ก็จะเป็นต้นอะไรก็เขาเรียกต้นคริสติน่าเพื่อนๆจ๋าที่เขาใช้โชว์ใบเนาะจะเป็นดอกไม้ร่มรื่นดีเพื่อนๆร่มรื่นธรรมชาติเงียบสุดๆเลย เงียบดีพี่น้องก็เป็นต้นดอกไม้เพิ่นกำลังปลูกไว้กำลังสวยงามเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นตกแต่งใหม่เนาะตอนนั้นยายกบมายังบ่ทันได้มีบังกะโลพวกนี้เด้อเพื่อนๆเด้อนี่ก็จะเป็นดอกเฟื่องฟ้าสีขาวปนชมพูสวยๆพี่น้องคน ดอกดกดกสวยงามเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากๆ ก็จะเป็นบังกะโล แต่ละหลังเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะเป็นดอกชบาสวยๆพี่น้องจ๋าดอกชบาสวยๆ อันนี้บ่รู้ว่าดอกอะไรเพื่อนๆนี่ ก็สวยดีอยู่เด้ล่ะนี่ กำลังจะบานตุ้มๆเต็มเลยดอกตูม เพื่อนๆดอกตูมกำลังตะมุตะมิเต็มเลย จะมีส่วนมากคนปลูกแต่ดอกชบาหลายเพื่อนๆดอกชบาหลายๆสี อันนี้เป็นไม้ที่เพิ่นเก็บออกมาจาก โรงปลูกเก่าๆของเพิ่นเนาะ ดอกไม้สวยๆพี่น้อง สวยๆงามๆ พาชมบรรยากาศ หลังนี้เป็นของเจ้าของบ้านเพิ่นเพื่อนๆเป็นของเจ้าของบ้านเพิ่น อยู่ นี่มีแต่ดอกชบาสวยๆเลย บรรยากาศรีสอร์ทแต่ละหลังของเพิ่น ก็จะมีดอกไม้สวยๆงามๆเพื่อนๆร่มรื่นดี ดอกชบาต้นนี้ก็สวยๆพี่น้องจ๋าหลากหลายสีสัน หลากหลายสีสันนี่คือดอกชบาสวยๆ สีแดงสีโอรส แต่สีแดงสวยๆเพื่อนๆดอกชบาดอกชบา บริเวณนั่งเล่นเพิ่นกำลังปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังปรับปรุง นี่สวยๆพาเพื่อนๆชม นกพิราบมากินน้ำ ทุกวันมาหลายหลาย วันนี้เห็นยายกบเดินบินละ นกพิราบ นี่ก็จะเป็นโต๊ะที่เพิ่นขนมาเพื่อนๆ เพิ่นยังบ่ทันได้ทาสี เพิ่นเอาไว้ให้นั่งเล่น ชมบรรยากาศสวยๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ เนี่ยยายกบชอบแต่ดอกกล้วยไม้เพื่อนๆ จ๋า มันคืองามแท้ ดอกกล้วยไม้แม่อันพุ้นน่ะ อยู่ข้างบนนู่นน่ะเพื่อนๆ บัดซื้อมาปลูกมันว่าบ่ค่อยติดเนาะ นู่นพี่น้องดูดอกกล้วยไม้อยู่บนต้นไม้นะเพื่อนๆ จ๋า งามงาม ดูเฟิร์นดู แตกกอมีแต่กอใหญ่ๆ เฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นอะไรก่อน ยายกบลืมชื่อ เฟิร์นช้าง เฟิร์นอะไร สวยงามเพื่อนๆ ดูร่มรื่นเด้เพื่อนๆ ร่มรื่น รีสอร์ทเพิ่นร่มรื่น มีทางเดินเข้าหากัน เดินแบบนี้ เดินอ้อมเป็นถนน สวยๆ เพื่อนๆ พาชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ หลายหลังเด้เพื่อนๆ หลายหลัง เกือบเป็น 20 หลังนู่นแหละ ข้างหลังที่ยายกบพาเดินเมื่อวานนี่ก็มี อันนี้ <laughs> รถเพิ่นเอาใส่ขยะไว้ เพิ่นจะเอาไปทิ้ง สวยๆ งามๆ กับบรรยากาศ เงียบสงบ พาชมบรรยากาศต้นไม้ ต้นไม้ ต้นดอกไม้ดูเพื่อนๆ สวย ตื่นเช้ามาเห็นดอกไม้เนาะ อันนี้เป็นดอกอันเบญจมาศ โอ้ย อันดอกอันชบาแบบดอกใหญ่เพื่อนๆ ดู ดอกใหญ่มากๆ เลย เนี่ย ร่มรื่นดีเพื่อนๆ ร่มรื่นดี ต้นบักพงบักพร้าว ต้นกล้วยไม้ เกิดเองตามธรรมชาติ สวยงามเพื่อนๆ สวยงาม ถ้าเพิ่นตกแต่งดีๆ นี่สวยงามมากๆ เลยเพื่อนๆ บรรยากาศก็มีโต๊ะนั่งเล่น <laughs>